ค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า มื้อนี้แม่โจ้Channel จะพามาเฮ็ดแกงเห็ดจ้า แกงเห็ดใส่ดอกกระเจียวค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวบ้านๆเนาะค่ะ เป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะจ้ะหรือว่าผักตามฤดูกาลค่ะ นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องบางท่านก็สิรู้จักอยู่เนาะค่ะ ดอกกระเจียวเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็มีผักเกิดตามฤดูกาลเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นผักบ้านๆค่ะ รสชาติก็จะเป็นออกหวานๆจ้ะพี่น้องออกหวานๆหอมๆเนาะจ้ะเนาะ เป็นผักตามฤดูกาลค่ะ แม่โจ้ได้เห็ดมาเนาะค่ะก็เลยว่าจะพาทำเมนูง่ายๆเนาะค่ะ สุขภาพเนาะ เป็นเห็ดฟางบ้านเฮาแหละเนาะจ้ะพี่น้อง เราจะแกงซดน้ำร้อนๆเนาะจ้ะเมนูสุขภาพเนาะจ้ะเนาะ เมนูสุขภาพเนาะจ้ะเฮาก็จะมีบวบหอมนำแล้วก็ฟักทองเนาะจ้ะเนาะใส่ตามที่เฮามีเลยเนาะจ้ะ อันนี้ก็ใบแมงลักเนาะจ้ะเด็ดเรียบร้อย อันนี้ก็เห็ดฟางเนาะค่ะแม่โจ้ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะ อันใดมันใหญ่เฮาก็หั่นครึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ที่แม่โจ้ได้กล่าวข้างต้นไปเนาะจ้ะเนาะเป็นดอกกระเจียวบานๆเฮาเนาะจ้ะเนาะล้างเรียบร้อยเนาะค่ะเฮาก็หั่นครึ่งเนาะจ้ะจะหวานหอมจ้ะพี่น้องเป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะไข่มดแดงก็ยังแพงอยู่จ้ะก็เลยยังบ่ทันมีเนาะจ้ะเนาะโอกาสหน้าก่อนนี่ต้นหอมเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พริกนะคะ ที่แม่โจ้ตำเนาะค่ะเนาะตำหยาบๆนิดนึงเนาะค่ะเนาะจะมีตะไคร้หอมแดงเนาะค่ะพริกแห้งเนาะจ้ะแล้วก็กระเทียมเนาะจ้ะแล้วก็เราจะใส่น้ำย่านางเนาะค่ะ เมนูสุขภาพง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้อง วัตถุดิบก็มีไม่เยอะเนาะค่ะ โอเคค่ะ พี่น้องเราจะไปแกงเห็ดกันเลยจ้า แกงเห็ด ใส่ดอกกระเจียวค่ะแซ่บๆแบบบ้านๆเนาะจ้ะพี่น้องเรามาแกงเห็ดกันจ้า ในขณะที่น้ำเดือดเนาะจ้ะแม่โจ้ก็ใส่พริกที่เราตำไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะเครื่องแกงของเราเนาะที่แม่โจ้ตำไว้เมื่อกี้เนาะค่ะมีตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกเนาะค่ะหม้อเดือดแล้วเนาะจ้ะเราก็จะใส่ฟักทองกับ นี่ค่ะผักใส่ผักลงไปเลยค่ะ ฟักทองกับบวบหอมเนาะจ้ะแม่โจ้จะใส่เห็ดลงไปพร้อมเลยเนาะจ้ะเนาะก็ปรุงพร้อมเลย นี่ค่ะใส่เห็ด ปรุงพร้อมเลยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แม่โจ้จะใส่ ดอกกระเจียวค่ะพระเอกของงานเนาะค่ะแกงเห็ดใส่ดอกกระเจียวเนาะค่ะ จะได้สุกพร้อมกันเนาะจ้ะเนาะเราจะปรุงเลยเนาะจ้ะ ให้น้องลงน้ำนิดนึง โจ้จะพาปรุงเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าจ้า ใส่น้ำปลาร้า ใส่รสดีผงชูรสจ้า พี่น้องบ่ชอบก็บ่ใส่เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ไปนิดนึงเครื่องปรุงรส หนึ่ง ของเฮีย <laughs> ก็ ทำการปิดไว้ ค่ะเราก็จะปิดฝาเลยนะคะให้น้องเดือดเนาะจ้าแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะเมื่อเขาปรุงเราก็ปิดฝาจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ นี่ค่ะใบแมงลักหอมๆเนาะจ้ะแกงลาวต้องมีใบแมงลักเนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมค่ะโอเคค่ะรอให้หม้อเดือดก่อนจ้าพี่น้องแกงเห็ด ใส่ดอกกระเจียวค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะมาแม่โจมาใส่ผักเนาะค่ะเนาะ ต้นหอมไปก่อนเลย แล้วก็จะใส่พระเอกของงานค่ะ ใบแมงลักจ้ะ ใบแมงลักนะจ้า แกงลาวๆเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มาค่ะมาแซ่บๆนำแม่โจ้เด้อ แกงเห็ดค่ะใส่ดอกกระเจียวค่ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยไปตักเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะพี่น้องแกงเห็ดนะคะเพื่อสุขภาพเนาะค่ะแกงเห็ดใส่ดอกกระเจียวเฮาก็เรียบร้อยจ้าพี่น้อง มาแม่โจ้สิพาตักเสิร์ฟค่ะใส่ถ้วย ขออนุญาตตักนะคะ มาเด้อไผอยากแกงเห็ดนำแม่โจ้ มื้อนี้เมนูง่ายๆค่ะ สดร้อนๆเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ร้อนพี่น้อง อากาศน่าจะเห็ดออกนี่ล่ะ <laughs> มีดอกกระเจียวเนาะค่ะ เป็นเมนูพื้นบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวให้มันมีไข่มดแดงก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่โจ้จัดให้ ช่วงนี้ก็แพงอยู่เนาะค่ะ แล้วก็หากินยากอยู่เนาะจ้ะ เป็นของสูง <laughs> นี่ค่ะ แกงเห็ดบ้านๆเรา ใส่ดอกกระเจียวหอมๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้อง แกงเห็ดใส่ดอกกระเจียวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะ ทำกับข้าวง่ายๆค่ะพี่น้อง กับข้าวตามฤดูกาลเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้แม่โจ้ด้วยดีตลอดมาค่ะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆจ้ะพี่น้อง เมนูกับข้าวง่ายๆ สามารถลอกการบ้านแม่โจ้ได้เด้อค่ะ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องยังบ่มีกับข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โจ้ด้วยนะคะ คลิปแกงเห็ดใส่ดอกกระเจียวจะขออำลาพาจากส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ เฮงๆรวยๆจ้า บ๊ายบายจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย